เจมส์ อีไฟเมียคิงอยู่บ้านกันนะ
บ่อยู่ไอ้ว่าได้นะ
ไปจอบป่ากัน
ได้เดี๋ยวไอ้ท่าครับ
ใจไว้เด้อ
ไอ้เต๋
โอ้ไฟ
มายืนแล้วรับหล่อๆอย่างอยู่บ้านนี่
ได้อย่างเหรอเอวหามเจมส์ได้
แล้วไป จะไปฮู้ๆนะว่าจอยไอ้เจ๊มันจอมป่ายมันแล้วอะ โห วันนี้มาแปลกเฮ้ยกูเตี๋ยจะไปจอมเบกไอ้ตีวันนี้กลับไม่กวาดกวาดบ้านทั้งตัวอ่ะ
ก็ไอ้ก็ช่วยการช่วยเมียไอ้พงกาไอ้กลัวเมียไอ้อิด
ดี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 
โห ไฟหูเรื่องเลยกะ
หู้เรื่องกะอย่าจำหู้เรื่องใจคนเงาแล้วนะ ใครไปก็ไปต่อ
อันไหนไปก่อนนะ
โอ้โห ฟังอย่างไปล่ำไปเหลือแล้วต่อไปจอมแบดำต้องตากแดดนะฮู้กอเดี๋ยวผมสบาย
ไอ้ฮูละนะ
เจมส์ อีไฟหูสัญญาณรับเขาแล้วบ่เฮ้ย
ก่อนนะไอ้ มันหูเองได้ก็หูเอง
เฮาว่านี่ต้องเปลี่ยนสัญญาณใหม่แล้วนะเฮาอะ
ได้กะไอ้แต่เดี๋ยวเขาฟังไว้จอมเวกันก่อนเถอะ ฮัลโหลสวัสดีครับป้าหลวง
เจมส์ปโลมีการที่คิงเนี่ยวันละ400อ่ะที่จะยากก็
วัน400เลยนะครับป้าหลวง
โอ้มาได้วันนี้เจมส์มันบอกว่างครับ
ได้ครับป้าหลวงเดี๋ยวผมจะฟังไปเดี๋ยวนี้ ไอ้ผมฝากเวทไว้เถอะเด้อ
โอ้ อันไหนหมอ บ้าเจมส์นี่พอเหรอ ปล่อยให้อยู่คนเดียวหมอ
โหไอ้ตี
อ้าวไฟ
แล้วเจมผัวปนไปไหนเหีย จนกลับมาจอมป่าเหมือนเจ๊กะ
ตะเกียกอะผู้หลงโทรมาหามันอะห้องบรรยากาศอะหนีไปพุ่นละ ชวนกันมาจอมป่าได้แต่อะพอเหรอละอาอยู่นี่คนเดียวอะโอ้นี่กลับเงา
เอออันเปิดไปก่อนนะอัน
โห ฝ้าย มาได้อย่างใดนี่
ไอ้เจมส์ ไหนอ้ายบอกนึกว่าอ้ายจะไปจอมป่ากับไอ้ตี๋บ่ใจ้กา อ้ายมาอยู่อย่างนี้นี่
ก็ป้อหลวงอะโทรฮ้องอ้ายมาเยียะก๋าน ได้วันตึง 400 ก่อน ได้นักเหลือตี้เก่าตึง 100 ก่อนนะ เดี๋ยวปิ๊กบ้านน่ะ อ้ายซื้อจิ๊นหมูไปหื้อ
โอ้ หัวน้องนี่มันตึงแต๊ๆ เลยนะ อ้าย มาเยียะกับข้าวใส่ปิ่นโตมาหื้ออ้ายตวยอะ อะ ผัดเผ็ดบ่าถั่วตี้อ้ายมักเลยนะ ฮู้ก่อ